Like the plan is what you're basically mentioning is like Brew throwing up the ABBA
เชียร์ ตากเสื้อบนพีบีแล้ว
and then Puck disabling everybody else, or maybe Axe can, like the way that they take team fights is going to be really important for Nigma.
แต่ไวกิ้งนี่ summer จริงฝั่ง บ้านเขา summer คือ
I think Viking can kind of
summer จริงนะ
just throw their
ทำไมต้องเอา mana ของมอฟฟิงออก ก็คือ skill wave ออกนะครับ แล้วก็ Adaptive Strike การ restart เอ้า ไอ แอล ก็ผมเปียวซ่าเจอเคสู้ใส่ก่อนเลยฮะ มาถึงมิราเคิลโดนสับต่ออีกแล้วล่ออีเวฟอีลาซิออกมาตายครับผมมิราเคิลไม่รอดฮะ สกอร์ศูนย์สองครับ Are you guys gonna play the game? Stun เปิดแล้วโคโน่ไปครับ ชากาปาดเอาสเตนออกนะ แม็กเลือดหายเลยนะชิปเปอร์เชนยัดอีกระรอกครับไมโครโทบอกว่ารับได้ทุกอย่าง รับได้ทุกอย่างแต่รับไม่เริ่มไหวแล้วสับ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 หลอกๆนิดนึงแต่ก็ไม่สนใจครับลุยต่อ Are you guys gonna play the game? อาร์ พี ครับรวบมาฟิงเกิลเดชฉีดปิดไปเลยครับผมรีสแตทไม่ทันครับ เปิดมาจังหวะนี้ไซเลนยัดปาดไปครับผมแล้วก็มาเจียระบบยิงกดสวนให้บูมได้อะ กรามปาดไปกลับครับ อัดมิราเขา เบอร์เซอร์คอนโอ้โหสองเลยฮะแต่จะเอาอยู่หรือเปล่าครับเขาอยู่กันสอง damage เติมมาไม่ทันนะครับเลชคราปาดไปสกีเวอร์กระชากลงย้ำมาต่ออีกครั้งครับผมทางฝั่งนี้แอคครับค้ำไปสี่ครับก็ไม่ไหวอยู่ดี ส่วนเหมือนเฟเลตบอยจ่ายโคโนสเปียไปครับเมื่อกี้ แต่ไม่สามารถเติม damage จัดการฆ่าได้เป็นโคโนขั้นไว้นั่นเองครับ ไซเลนไปสกีเวอร์กระชากมาคุโรกี้ว่าไงครับ ฝั่งด้านนี้ดีมควายจับล็อกต่อเบรกลิงผ่านไป เปิด ulti โอเด้งมาย้ำอีกครั้งผมอารามิดว่าไงอารามิดเรียบร้อยไปครับอาร์พีจับร่วมมาไปโดนนั่นไอเอลคนเดียวสครามดึงค้างกันไว้ไมโครโทถอยออกไปครับด้านฝั่งแชนผมอยู่ด้านข้างไม่มีโคโนครับเพิ่งจ่ายไปนั่นเองเซนบิลสวางลงมาครับผมคุโรกี้คุโรกี้ก็หมดไปแล้วครับพายบอลสเปน แล้วตอนนี้ก็ค้ำกันว่าครับไอเอลเบอร์ลิงเดเฉือนไปชคราปาดไอโอฮิวแล้วลิงฮิวให้ครับตีแล้วว่าแตกเวฟฟอร์ก็มายิงอัดยับต่อที่เฟเลนบอยเฟเลนบอยได้บัฟโลไปแล้วโดดถอยออกเคสู้ชคราครับดึงไปกับเซนไอเอลแล้วก็ถอยกลับเหมือนกันเคซู เออสไปมาเบอร์สเกอร์คอดึงย้ำก่อนครับไมโครโทหมุนควงเพรียวครับฝั่งด้านอารามิดก็ตีตีแบบไม่หยุดครับผมด้านเชนจัดการคุโรกี้ไปแล้วตอนนี้ยังไงต่อลิงชีเชอร์ถอยไปก่อนครับโดนไปเยอะครับรีโลเคตกลับกันดีกว่าไมคอนก็ปิงไปจังหวะที่ชักรามกำลังออกพอดีครับ เฮ้ย แต่เซเลรี่ใหม่ครับผมเจอเลยครับเปิดซึกคอฮะ แล้วก็เหยียบกันไปครับอันติเด้งมาจะกลับดีมคอยไหม ดีมคอยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องปล่อยยังไงก็ใส่เต็มแล้วสับแตกไปฮะ ไม่รอดครับ ดีมคอยดึงจับล็อกต่อเปิดซึกคอมาจัดจังหวะนี้ครับผม ไลออนตายวิ่งก็ใส่คุโรคุโรบอกซีดับเบิลวางลงไว้แล้วก็เหยียบชนะครับย้ำต่อครับจิมเชนถอยออกเคสู้กระโดดมาทำเรเชนและโคโนสเปียร์ข้อไปติดสองครับอ้าวรีโลเคตนี้กลับไปได้หนึ่งแต่มอฟฟิงมอฟฟิงเสียนั่นเอจิสไปยังมีเซฟชีวิตอยู่เหมือนกันมีราเคอร์ผมยังไงก็เวฟปาดผ่านเข้าไปมาซื้อคอดึงไว้ใส่ด้านของฝั่งแม็กนันแม็กนันเจอด้านของนี่ครับสแมนเกอร์นักเกอร์อาร์พีจับรวบสุดกันไปคุโรกี้ตายสวนด้านไอเอลนี่ก็เกือบตายแยกล่างตีเยี่ยมต่อสกีเมอร์กระชากผ่านเข้าไปเซเลนี่ก็บัฟบาแบบไม่หยุดอันตีได้ขึ้นมาอาร์บดอนวิ่งก็ใส่ด้านของแม็กนันต่อแล้วฝั่งนี้ก็ผมก็ช็อคเวฟแล้วผลักออกไปด้วยนั่นอันนี้ไซด์ครับสวนกันไปคนมาครับระหว่างแม็กนันแล้วก็เรื่องมอฟฟิงมอฟฟิงต้องเวฟฟอร์มถอยออกดาเมจไม่พอแล้วรีบวาร์ปกลับไปทีครับสกีเมอร์กระชากมาไม่ถึงครับทางด้านบูม เขาเรียกว่าสลึง เคึงไว้ อันตีเด้งไปชุดคลาบเหยียบ ดีมคอยเลยแล้วกันครับเหมือนเดิมฮะ กลับอีกแล้วครับกลับบ้านเก่าเซเลรีโดนส่งกลับด่วนฮะทีมให้มิราเคิลฮะ ช็อคเวฟดึงมาจังหวะนี้เฮกเปิดย้ำอีกทีครับเอิร์ธสไลด์ไปฟิงเกอร์เดนปิดไปเลยฮะ ไลออนนี่คือคีย์จริงๆนะ ตัวแบบครบเครื่องครับมีเบิร์สเมจจากฟิงเกอร์เดนมีสตันมีเฮกมีดูดมานาครับผม เปิดมา อาร์ พี รวบไปสามอุ้ย เอาแล้วครับผมยังไงต่อ ไอ โอ โดนไปหนักเปิดฮิวเปิดทุกอย่างแล้วเฉือนไปย้ำต่ออารามิดตายบอกแต่บีเคบียังค้างอยู่ตีฟรีสปอร์ตไปส่วนบูมก็รีบไล่ล่ามาหรือเปล่าไอไอเอาวาร์ปกลับไปได้ครับผม ก็แรกๆเปิดมาครับโคโนเน้นๆใส่ ไอ โอ ครับไม่ได้เดินแล้วก็ตายไปครับ เรนดอปก็เอาไม่อยู่ครับ โคโนตัดปัญหาไปก่อนสไลด์ถอยออกมาครับคุโรกิ อีลาซิออกเช็คเรื่อยๆครับมีแล้ววันนี้เฉียดไปอุ้ย ไอเอานี่เกือบเป็นลมครับเลือดพันโปพันแปดพันเก้าที่หายไปออฟฟิงเกอร์ได้ฉีดคุโรกิคุโรกิตายไปแล้วเอาไปล้านโลชานได้แต่ก็ขึ้นสแนเดจีอยู่ดีครับ ด่านนี้ครับผมซาเรเชนเปิดไว้อาร์พีจับร่วมมาครับ แปะลงไปครับ ฝั่งโลของไอเอลครับโดนเฮกย้ำต่อไอโอก็พยายามอยากจะพากลับแล้วกันบอกแต่ก็กลับไม่ได้แล้วก็ตายไปครับ เวฟฟอร์มไปก่อนครับดักหน้ามาครับสกีว่ากระชากออกไปจะหนีไปไหนส่วนเคซุจัดการไมโครโทรไปแล้วไอเอลครับ โดนเฮกโดนจับดึงจับล็อกย้ำอีกครั้งครับผมดับเบิลคิวได้แชร์ครับเมกาคิวเงินทะยานไปเป็น เก้าเค ครับไวกิ้งครับ สไลด์ถอยออกครับบรูมาเซอร์เปิดเฟรมทาวเวอร์ไล่มาครับเคซูชิวการย้ำอีกที เฟรมทาวเวอร์เผาวอลลีเฉือนชครับเปิดดึงไปกลับแล้วก็ปาดเน้นๆ คุโรกี้ตายครับ วันเดเฉือนไปครับอีลาซิออฟครับโผล่มาเดก็ฉีดเข้าไปก็ใส่มาด้านไล่ไปก่อนฮะ ฝั่งทีมไวกิ้งได้ทาวเวอร์เทียสามไปแล้วก็ถอยกลับครับ เน้นความได้เปรียบไว้ก่อนนะ เงินนำอยู่ตอนนี้ สิบเอ็ดเค ครับเอจิสก็ยังอยู่นะไวกิ้ง ตีฟาดไปครับผมเจเจอโคโนครับฟาดได้เลยครับ เรียบร้อยไหลก็มาตบทาวเวอร์ย้อนต่อธนุคลายเหยียบจากวงนอกไปจะช่วยไมคอนไมคอนแยกล่างแล้วถอยไปก่อนฮะ แมนต้าดูดแล้วก็รวบตึงอย่างเงี้ยครับไม่ไหวเลยทีเดียวตี tower tier สองไปครับไวกิ้งเฉือนย้ำๆครับบนกับล่างไปหมดตีใส่คุโรหนึ่งทีสะดุ้งนะไอโอจำใจต้องฮิวครับผมลิงฮิวเปิด overcharge เมื่อกี้จะ อาร์ พีครับผมไปโดนใส่ลิง stun ซะก่อนครับผมโดนเข้ามาทำเดเนชั่นอีกทีครับจุกไปเรื่อยๆครับแชท ด้านหัวไลออนอีออนดิสมาส่งครับผมปักจะไปล้วงหลัง timing หรือเปล่า โดนครับไล่ไปปิงก็เดินฉีดปิดที่เล่นปักครับมีเข้าตายครับเก้าสิบเจ็ดวินาที ไปครับผมไมค์คอนโทรครับ ไปเจอด้านบูมาโฉกกระชากหัวแล้วจิ๊ดหมดพอดีครับจังหวะนี้ ฝั่งด้านตัวของมอฟฟี่ครับผมก็มาเป็น บี เค บี ครับ ผมกำลังสงสัยว่าเอ๊ะเขายื้อกันทำไมครับเนี่ยโดนมาทำเดเนชั่นครับผมจนเป็นเลนบอย ulti จะมาแล้วนะแล้วตอนนี้วิ่งก็ใส่ได้ใดเอาครับผมอาร์พีจับรวบมาแบบเต็มข้อสองตัวครับเสิร์ฟถึงที่ระเบิดไปสามหรือเปล่าเวฟฟอร์สวนไปหนึ่งครับเออสไปครับดึงๆไว้แต่อาร์มอนฮิวก็แบบไม่หยุดยั้งครับตอนนี้จูกหลบจูกดึงกันไปรอตัวท้องหมดแล้วเฮกมาแบบเน้นๆเรียบร้อยครับ จี จี well play เป็นเกมแรกไวกิ้งชนะไปครับปิดในทุกอนูฮะ